ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ทางหวายเทียมเมสเซ่นะครับ จะมาแนะนำนะครับทำอย่างไรนะครับ ไร้มอดปลอดเชื้อรานะฮะ เนื่องจากนะครับเรื่องมอดและเชื้อราเกิดขึ้นในดิ้วไม้ไผ่นะครับ สร้างปัญหากวนใจนะฮะให้แก่ผู้ประกอบการผลิตตะกร้านะครับ กระเช้ารวมถึงร้านค้าเลยนะครับ ผู้บริโภคสินค้าอยู่ไม่น้อยเลยนะฮะ ทำให้สินค้านะครับของเรานะครับเสื่อมสภาพเร็วนะครับ เกิดจากหลายปัจจัยนะครับ เช่นมอดเชื้อรานะครับผุพังได้ง่าย อายุการใช้งานลดลงนะครับ เนื่องด้วยปัญหาเหล่านั้นนะครับ วันนี้นะฮะ ทางหวายเทียมเมสเซ่จะมาแนะนำวิธีกำจัดมอดและไข่มอดที่ฝังตัวอยู่ในไม้ไผ่นะครับ ให้ท่านทราบ ก็คืออันแรกนะครับ ในเมื่อเรามีไม้ไผ่ใช่ไหมครับอยู่ในกระสอบใช่ไหมครับ ให้เรานะครับ ใช้เหล็กแหลมหรือว่าฉมวกอะไรก็แล้วแต่ทิ่มนะครับ ให้เป็นรูนะครับ รอบด้านเลยนะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมฮะเพื่อให้ สารละลายน้ำครับของเรานะครับ เข้าไปในไม้ในดิ้วไม้ไผ่นะครับ กำจัดมอดไข่มอดนะครับ อยู่ในตัวไม้ไผ่นะครับ ซึ่ง สารละลายน้ำยาตัวนี้นะครับ เราจะมีถังอยู่แบบนี้นะครับ สองร้อยลิตรเอ่อถังสแตนเลสนะครับ บรรจุน้ำยาได้อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบลิตรนะครับ จะแช่ ไม้ได้อยู่ประมาณหกกระสอบ หรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ดูนะครับ ในเมื่อเราเจาะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราทิ่มเสร็จแล้วใช่ไหมฮะไม้นะครับ ให้เราเอากระสอบนะครับ มาแช่ลงสารละลายน้ำนะครับ เพื่อกำจัดไข่มอดนะครับ และตัวมอดอยู่ฝังอยู่ในไม้ไผ่นะครับ ให้ท่วมเลยนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็หาอะไรกดทับไว้นะครับ ให้สารขับเข้าไป กำจัดมอดและไข่มอดอยู่ในไม้ไผ่นะครับ ในกระสอบนะฮะ เราจะแช่อยู่แบบนี้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ในเมื่อเราแช่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อจากนั้นนะฮะ ให้เรานะครับ ใช้รถฟกลิฟต์ยกขึ้นมานะครับ ยกออกจากถังแช่นะครับ ขึ้นมานะครับ ให้สะเด็ดน้ำประมาณสักห้านาทีนะครับ แล้วค่อยเอาไปลานตากนะครับ แบบนี้นะฮะ ให้เอาไปไว้บนพาเลทนะครับ แล้วเราก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับกรีดปากกระสอบนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เพื่อให้ลดความแออัดของไม้นะครับ และให้แสงแดดนะครับ เข้าไปทั่วถึงครับ ไม้เราจะได้แห้งเร็วนะครับ แบบนี้นะฮะ เราจะตากแบบนี้อยู่ประมาณเจ็ดวันนะครับ ไม้จะแห้งสนิทเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ในเมื่อเราได้ ชุบ สารละลายกันมอดนะครับ ครบเป็นเวลา สามถึงสี่วันเลยนะครับ วันนี้เราจะขึ้นเพื่อไปวางตากแดดในให้จ้านะครับ มา มาดูกัน ไอสารตัวนี้นะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ สามารถจับได้นะฮะ แบบนี้นะครับ เราจะเอาขึ้นให้ดูนะฮะ จับดิ ขึ้นเอาขึ้นให้นักข่าว เอ้า ยกขึ้นมา ขึ้นมา เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย เอ้ยหนักเว้ยเดี๋ยว ขึ้นมา เอ๊ะ เอ๊ะ เราจะปล่อยไว้งี้ครับให้น้ำให้สารละลายนะครับมันออกมาจากนี้หมดนะฮะน้ำยาเห็นไหมฮะแบบนี้ครับ เราทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วค่อยไปตากนะครับ แล้วก็ใช้มีดเจาะให้มันน้ำออกกันเร็วหน่อยฮะ เห็นไหมครับ พอ stop เอายัง
เอาเลย
นะครับตอนนี้ ในเมื่อเราเอาขึ้นจาก ในไหมฮะจากถังใช่ไหมตอนนี้เรามาลานตากนะครับ เห็นไหมฮะ ดูนะครับทีนี้พอเรานะครับเราใช้มีดคัตเตอร์นะครับกรีดอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้แสงแดดเข้าไปนะฮะไม้เราจะได้แห้งเร็วๆนะครับ ลดความแออัดของไม้ในกระสอบนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ แล้วก็แหวกนะครับ ให้กรีดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้ไม้เราจะได้แห้งเร็วนะครับ ไอตัวที่มอด หรือไข่มอดมันฝังอยู่ในไม้ไผ่ของเราเนี่ย มันโดนน้ำสารละลายน้ำตัวนี้ฮะ ตายหมดแล้ว เรามาตาก เห็นไหมครับ แล้วก็แหวกดูเลยให้แดดมันส่อง ไม้เราจะได้แห้งเร็ว เห็นไหมครับ ก็แหวกอย่างงี้ใช่ไหมฮะ เพื่อให้แสงแดดส่องเข้าไปมันจะได้ไม้เราจะได้แห้งเราตากอย่างนี้ประมาณ หกถึงเจ็ดวันนะครับ ไม้เราก็จะแห้งสนิท